คันนี้นะคะเขาจะเป็นล้อแม็กเดิมของ Honda นั่นเองนะคะ ขอบ 15 นิ้วค่ะ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นั่นเองค่ะ เน้นเรื่องของความโฉบเฉี่ยวดูทันสมัยนะคะ คันนี้ book service อยู่ครบนะคะ สามารถตรวจสอบประวัติได้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการแนนในตรัสบายเก่งพระราม 9 กันอีกหนึ่ง EP นะคะ กับการรีวิวรถยนต์แบบผู้หญิงผู้หญิงค่ะ และในวันนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะ เข้าสู่เดือนเมษาแล้วนะคะ หน้าร้อนแบบนี้นะคะ ร้อนกว่าอากาศต้องบอกเลยว่าเป็น Promotion ของร้านเก่งพระราม 9 ของเรานั่นเองค่ะ และสำหรับรถยนต์นะคะในวันนี้นะคะที่แนนจะนำมารีวิวเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้เนี่ยเขาได้ชื่อว่าเป็นรถยนต์ city car ยอดนิยมนะคะ นั่นก็คือ Honda City นะคะ 1.5V ปี 2017 สีเทาคันนี้นั่นเองค่ะ เป็นหนึ่งรุ่นนะคะที่เป็นแบรนด์ตลาด เป็นหนึ่งรุ่นที่คนนิยมใช้นะคะ และก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์ของคนเมืองได้อย่างดีค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวแนนจะพาไปชมรอบๆคันกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยเขามีดีไซน์แล้วก็รูปลักษณ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ อย่างด้านหน้าของเขาเนี่ยกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมบอกชื่อแบรนด์ Honda นะคะ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ในส่วนของล้อรถยนต์นะคะคันนี้นะคะเขาจะเป็นล้อแม็กเดิมของ Honda นั่นเองนะคะ ขอบ 15 นิ้วค่ะ เดี๋ยวแนนจะลองเปิดห้องเครื่องให้ดูนะคะ ว่าสภาพภายในห้องเครื่องของรถยนต์คันนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ มาแล้วค่ะ ภายในห้องเครื่องของ Honda City คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1,500 cc เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นั่นเองค่ะ ในส่วนของหัวน็อตนะคะ ก็หัวน็อตเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆเลยค่ะ แก้มซ้าย แก้มขวาคานหน้าเดิมทุกจุดค่ะ ฝากระโปรงนะคะ ก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ นี่ฉลากมอกก็ยังอยู่ครบค่ะ อย่างที่บอกค่ะ เราจะเน้นย้ำเสมอว่ารถยนต์ของเราทุกคันเนี่ยจะต้องไม่มีเฉี่ยวชนหนักมาค่ะ ดูในส่วนของด้านหน้าและห้องเครื่องกันครบจบหมดแล้วนะคะ ไปชมดีไซน์ในด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะอย่างที่บอกดีไซน์ของเขาเนี่ยเน้นเรื่องของความโฉบเฉี่ยวดูทันสมัยนะคะ ไฟท้ายสวยค่ะแนนชอบในส่วนของไฟท้ายมากเพราะว่าไฟท้ายเนี่ยเขาจะยาวมาตั้งแต่ตัวถังด้านข้างมาจนถึงบริเวณฝากระโปรงหลังด้านนี้เลย มีแถบโครเมียมยาวตั้งแต่ไฟด้านซ้ายไปจนถึงไฟด้านขวา บริเวณนี้นะคะเป็นโลโก้แบรนด์ Honda แล้วก็บอกชื่อรุ่น City ค่ะกันชนด้านท้ายเนี่ยเขาก็จะตกแต่งแถบรังผึ้งสีดำมาให้อีกที่เติม E85 ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะ ประหยัดพลังงานอย่างแน่นอน จะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะ บริเวณกระจกตรงนี้ค่ะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านในนะคะ ก็กว้างขวางเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของแม่แรงยางอะไหล่หรืออุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆ ก็ยังอยู่ครบถ้วนนะคะ ดูจากฝากระโปรงด้านหลังนะคะ หัวน็อตเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมๆค่ะ เราไปดูกันในส่วนของออปชันแล้วก็ฟังก์ชันด้านในกันต่อเลยดีกว่านะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมด้านในเนี่ยมาดูดีไซน์กันด้านข้างเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ คันนี้เนี่ยบริเวณแก้มทั้งสองข้างเขาจะมีไฟเลี้ยวอยู่นะคะ แล้วคันนี้นะคะเขาเป็นกุญแจอัตโนมัติหรือว่า immobilizer นั่นเองนะคะ เราสามารถกดเปิดประตูได้จากปุ่มด้านข้างตรงนี้นะคะ โดยที่ไม่ต้องเอากุญแจขึ้นมากดเปิดประตูเลยค่ะ เดี๋ยวตามแนนไปดูภายในกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแนนก็ลองเข้ามานั่งภายในของ Honda City คันนี้แล้วค่ะ ภายในนะคะก็ยังเน้นในเรื่องของดีไซน์ให้ดูทันสมัยนะคะ ดูวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยคันนี้นะคะ หนุ่มๆสาวๆที่ทำงานอยู่ในเมืองนะคะ รถติดๆนะคะ ใช้งานคันนี้เนี่ยน่าจะสะดวกสบายมาก เพราะว่าทั้งดีไซน์และรูปลักษณ์ต่างๆเนี่ยก็ดูทันสมัยด้วยค่ะ คันนี้นะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เป็นแบบ manual ค่ะ วิสัยทัศน์ของคันนี้นะคะ วิสัยทัศน์ค่อนข้างที่จะดีมากเลยค่ะ เพราะว่าคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นแบบราบลงไปเลยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะควบคุมเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงต่างๆ ค่ะ ขับขี่อยู่นี่ไม่ต้องแบบเอื้อมมือไปปรับเสียงปรับอะไรเลย กดได้จากปุ่มตรงนี้เลยค่ะ คันนี้เขาจะมี Eco Mode นะคะ อยู่ฝั่งขวาด้านนี้ เป็นโหมดประหยัดพลังงานนะคะ มาต่อกันที่ฟังก์ชันความบันเทิงนะคะ ด้านบนนี้นะคะคันนี้เบื้องต้นเลยค่ะ รองรับเรดิโอนะคะ FM AM นะคะ เชื่อมต่อ USB เพิ่มเติมได้ เชื่อมต่อ AUX เพิ่มเติมได้นะคะ ในส่วนของระบบแอร์นะคะ จะยังเป็นแบบ manual ก็คือเป็นแบบปรับมือหมุนใช้งานง่าย ๆ ค่ะ จัดวางไว้บริเวณคอนโซลด้านนี้นะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะคันนี้เขาจะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ขับขี่ได้ง่ายค่ะ เหนือเกียร์ด้านนี้ก็จะมีที่วางแก้วให้ 2 จุด อุปกรณ์อื่นๆนะคะ ไฟ room นะคะต่างๆนะคะ ปุ่มควบคุมกระจกอะไรต่างๆ ใช้งานได้ปกติค่ะ ถัดมาด้านนี้นะคะจะเป็นลิ้นชักหรือเป็นเก๊ะเก็บของนั่นเอง ซึ่งเปิดมาเราก็เจอกับ book service นะคะ คันนี้ book service อยู่ครบนะคะ รถยนต์ของเราทุกคันเนี่ยสามารถตรวจสอบประวัติได้ค่ะ เอาละค่ะ ดูกันครบจบแล้วในส่วนของด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราลองไปนั่งในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะแนนลองมานั่งในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังแล้วค่ะ Headroom Legroom ของคันนี้นะคะอันนี้เนี่ยกว้างขวางกว่าที่มองด้วยตาเปล่าจากข้างนอกเยอะเลย เพราะว่าพอแนนลองนั่งด้านในแล้วปุ๊บเนี่ย มันรู้สึกกว้าง รู้สึกสบาย รู้สึกไม่แคบไม่อึดอัดนะคะ เราสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ เบาะของเขานะคะ ก็ยังเป็นเบาะหนังนะคะ แบบนี้เป็นเบาะหนังสีดำในส่วนอื่นๆนะคะ อย่างเช่นแผงประตูด้านข้างก็สวยงามเรียบร้อยนะคะ เขาจะมีตรงเนี้ยเป็นลำโพง แสดงว่าระบบเนี่ยค่ะ ระบบเครื่องเสียงของเขาลำโพงบริเวณนี้บริเวณนี้ เครื่องเสียงต้องดีมากแน่ๆเลยจัดเต็มค่ะ ไฟรูมนะคะ ก็ติดทุกดวงเลยค่ะ นี่สำหรับใครก็ตามนะคะที่สนใจคันนี้มากๆนะคะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เบื้องต้นโทรมาหาแนนก่อนเลยก็ได้นะคะ หรือถ้าหากอยากดูรถตัวจริงนะคะ ร้านของเราเนี่ยจะอยู่ที่ถนนพระราม 9 ซอย 37 หรือพระราม 9 ตัดใหม่นั่นเองนะคะศูนย์รถยนต์มือ 2 เก่งพระราม 9 มีสาขาเดียวค่ะ search Google Map เนี่ยก็คือเจอแน่นอนค่ะ มาตาม map ได้เลยค่ะ ดูกันจบครบไปหมดแล้วนะคะ ทั้งภายนอกภายใน เดี๋ยวแนนพาไปชมราคาแล้วก็การรับประกันและเรทผ่อนคันนี้กันค่ะสำหรับรถยนต์ Honda City 1.5V ปี 2017 นะคะ สีเทาคันนี้นะคะ ราคาแค่เพียง 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเนี่ยยังเบาอีกด้วยค่ะ ผ่อนสบายมากแค่ 6,000 นะคะ ต่อเดือน สามารถผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวด และสำหรับลูกค้าที่เครดิตดี เรามีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้อีกด้วยค่ะ มีรับประกันหลังการขายให้ 2 ปีเต็มนะคะ รับประกันในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์แล้วก็กล่อง ECU ตรงนี้เนี่ยซ่อมศูนย์ Honda ได้เลยนะคะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ เรายังมีแถมในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนอีกด้วยนะคะ ไม่ว่ารถของท่านจะเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรบนท้องถนนเนี่ยสามารถใช้บริการตรงนี้ได้ฟรีนะคะ 1 ปี 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ ในรายการแนนในตาสบายเก่งพระราม 9 ค่ะ จะพบกับการรีวิวรถยนต์ที่มาพร้อมกับ Promotion ดีๆ และรถสวยๆเสมอค่ะ ฝากกด Subscribe นะคะ กดไลค์ให้แนนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แนนแล้วก็ศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระราม 9 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ